ครับสวัสดีนะครับ ผมช่างเสนะครับ อิสรภาพนะครับ คนทำมาหากินนะครับ ฝากพี่ๆน้าๆนะครับ เข้ามารับชมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดด้วยนะครับ แล้วก็ จะ มีเรื่องจะแจ้งนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ ในคลิปวิดีโอผมจะมีตอนนี้ มันจะมีโฆษณามาลงแล้วนะครับ เพราะว่าผมเปิด สร้างรายได้ได้แล้วนะครับ มันมีโฆษณามาลงนะครับ พี่ๆนะ ฝากรบกวน โอ้ฝุ่นเยอะครับ <laughs> คันจมูก เดี๋ยวโทษทีครับ คันจมูก ฝุ่นเยอะ ผมรบกวนฝากพี่ๆนะนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ ดูเดี๋ยว รบกวนพี่ๆนะดูโฆษณาให้ผมหน่อย <laughs> นะครับ ก็คือรายได้เดี๋ยวจะเอามาไว้ซื้อเป็นกล้องวิดีโอนะครับ เป็น ถ้ามันได้นะครับ พูดถึงถ้ามันได้นะครับ ยังนี่ตอนนี้คือยังไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องรออะไรหลายอย่าง รอพินรออะไรมายืนยันหลายอย่างนะครับ นี่แค่มีโฆษณามาลงเฉยๆนะครับ ก็ฝากพี่ๆนะนะครับ ดูโฆษณาก็ไม่ถึง5วินะครับ <laughs> ไม่ถึง5วิ10วินะครับ ไม่ถึงนาทีนะครับ ฝากพี่ๆนะด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาอัปเดตชุดเดือนกันยาครับ จะมาลงสีนะครับนี่ เวลาตอนนี้ก็จะบ่าย 3:42 นาทีก็คือ 15:42 นาทีก็คือ4 โมงเย็นเอ้ย3 โมงเย็นกว่าๆจะ4 โมงนะครับ ทำไมถึง ลงสีเวลานี้ เพราะว่าผมกลัวฝนตกครับพี่น้อง เพราะว่ามัน เมื่อเช้าว่าจะลงเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ เมื่อเช้านี้ฝนจะตกแล้วครับ แต่ไม่ได้ตกเผอิญรอบบ่ายนะมันแดด ผมก็เพิ่งขัดรายละเอียดเสร็จนะครับ เพิ่งขัดรายละเอียดเสร็จทีนี้ก็จะมาลงสีนะครับ มีเวลาก็คือเพราะว่ามันมีแสงแดดอยู่ก็คือจะลงสีเลยนะครับ เพราะว่าถ้ารอเป็นวันถัดไปนะครับ หรือรอวันถัดไปนี้รอพรุ่งนี้ ไม่แน่ฝนอาจจะตก ติดต่อกัน5 วันนี้งานงอกเลยนะครับ งานเข้าเลยนะครับ พี่ๆนะอาจจะได้รอกันยาวเลยนะครับ ผมเดี๋ยวพามาชมครับเดี๋ยวพามาชมครับผม ครับ ก่อนลงสีมันจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ให้ดูพี่ๆนะดูลายมันไว้นะนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูลายแต่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ประมาณนี้ มันก็จะประมาณนี้นี่ นะครับประมาณนี้นะเห็นจะไม่มีหรอก เป็นลายสามมิติมีสามมิติตอนนี้มันยังไม่มีนะครับเดี๋ยวผมลงสีให้ดูอ่ะให้ดูตัวนี้นี่ ตัวที่โหดที่สุดนี่ โหดที่สุดคือนี่ ให้ดูนะตอนนี้นะตอนยังไม่ลงสีนะ ให้ดูใกล้ๆหน่อย ประมาณนี้นะครับยังไม่ลงสีมันก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีลงมีลายนะ ตัวนี้ ตัวด่างเนี่ยตัวนี้อาจจะเห็นอยู่นี่ นะครับขัดละเอียดแล้วเนี่ย จะเห็นอยู่แต่รอดูตอนลงสีครับเดี๋ยวสักครู่ครับ ทั้งหมด15ท่านนะครับ15ท่าน ปึ๊บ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 นี่ครับ เดี๋ยวมาลงสีกันครับ นี่ครับเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ต้องเสียบที่ชาร์จไว้ด้วย ก็คือพี่ๆนะถ้าเห็นโฆษณาลงก็ให้รบกวนให้นะดูโฆษณาให้ผมหน่อยนะ เพราะว่าผม เอาไว้นะครับไว้เผื่อเนี่ยโทรศัพท์ผมความจำเครื่องก็เต็มนะครับตัดต่อคลิปก็ไม่ได้ นะฮะเอาไว้ซื้ออุปกรณ์นะครับถ้าได้มาซื้ออุปกรณ์แล้วก็ ถ่ายคลิปสวยๆงามๆให้พี่ๆนะได้ชมกันนะครับ แล้วผมจะลงสีแล้วฮะมา แล้วจะถ่ายให้ชมครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับ สามมิติ เขาเรียกลายสามมิติ เป็นไงครับ ลายสามมิติมันมาแล้ว นะครับลายสามมิติมาแล้วลงสี เสร็จปุ๊บสามมิติมันมาแล้ว นะครับพี่น้อง ประมาณนี้ นี่ นะครับลายสามมิติ ปั๊บมันไม่เพราะว่ามันผมลงสีตอนเย็นนะครับ นี่แค่รองพื้นเฉยๆนะครับประมาณนี้ ยังไม่ลงสีจริงนะครับ นี่ นะครับ ประมาณนี้ รองพื้นรอบแรก นะครับลายประมาณนี้ ลายสามมิติแน่นอนนะครับลายสามมิติ ปึ๊บเดินแดดถ้ามันเงานะครับมันเงานี่สามมิติยิ่งขึ้นกว่านี้อีก เพราะว่านี่ผมแค่รองพื้นชุบมันเรียกว่าชุบแข็งไม้นะครับ ผมเรียกว่าชุบแข็งไม้ นะครับนี่ ให้ดู นี่ดูนะครับลาย นี่ของคุณเฉลิม ดูลาย สุดจัดประหลัดบอกนะครับ ชุบแข็งไม้ ลายเสือ <laughs> ดูนี่กลางป่าสุดจัดประหลัดบอก นะครับมีที่นี่ที่เดียว <laughs> ราคาโคตรถูกนะครับ <laughs> ดูสามมิติด้วย นะครับกำคอ 2,500 ครับพี่ นะครับแบบนี้ 2,500 พร้อมยิงเลยนะครับลูกดอกให้3ไปเลยนะครับ3ดอกหัวพอกอย่างดีนะครับ PE 80 ถัก 8 นะครับ ยาง1คู่14 มิลนะครับ ตัวนี้เป็นท้ายสักรางสักนะครับสักทองนะครับ ท้ายสักรางสัก ท้ายสักรางสักแล้วก็เป็นคุณของคุณ หมดกัด บุ๋ม คุณบุ๋มนะครับตัวนี้เป็นประดู่แดง ประดู่แดงมี3ท้ายนะครับนี่แล้วก็เป็นรางอลูของคุณเข็มนะครับนี่ที่ว่าเป็นแฝดนะครับ สั่งมาซื้อมาเป็นไม้เก่า ประดู่แดงแดง เป็นประดู่แดงลาย นะครับ แล้วก็มือสอดตัวนี้ ของคุณอะไรไม่รู้นะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับว่าลูกค้าหลายท่านอยู่ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ ตอนนี้นะครับ ครับประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ครับ นะ ของคุณเข็มนะครับนี่สองท้ายประดูแดง เพราะว่ามันไม่มีแสงแดดมันลงสีก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่านี่แค่รองพื้นนะครับนี่แค่รองพื้นเฉยๆนะครับนี่แค่รองพื้นเฉยๆเพราะว่า ถ้าพรุ่งนี้แดดผมก็จะลงสีจริงครับทีนี้ ผมก็จะลงสีจริงให้ครับทีนี้พรุ่งนี้ ประมาณนี้ นะครับ วันนี้ก็ต้อง พอแค่นี้ก่อนเพราะว่ามันนี่ก็4 โมงเย็นแล้ว4 โมงกว่าแล้วนะครับ นะพี่ๆนะท่านไหนชอบก็ ทักมาหาผมได้นะครับ ทักมาหาผมได้เลย นะครับ ถ้าพี่ๆนะท่านไหน ชอบนะครับทักหาผมได้ นะครับชื่อ Facebook นะครับ Facebook ชื่ออิสระนะครับอิสระเว้นวรรคภาพนะครับ ถ้าเป็นเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร 0986253806 นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเป็น Facebook นะครับ Message Facebook ผมจะตอบเร็วถ้า Message Facebook ผมจะตอบเร็วอยู่กับหรือ LINE ผมจะตอบเร็วอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็น ทักมาทางเพจนะครับทางเพจ Facebook นะครับ ผมจะตอบช้าหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องได้สลับบัญชีนะครับสลับบัญชีเข้าไปใช้ ผมก็เลยจะตอบช้าหน่อยถ้าเป็นเพจ Facebook นะครับ ถ้าเป็น LINE หรือว่าเป็น Message Facebook จะตอบไวนะครับ พี่ๆนะสนใจก็ทักมาสอบถามได้ตอนนี้รอคิว90 วันนะครับ ก็คือสั่งวันที่สั่งถ้าโอนมัดจำวันไหนปุ๊บก็คือรอ90 วันนะครับ รอคิว90 วันเพราะว่าที่ช้านี่คือคิวลูกค้าผมตอนนี้ก็เยอะอยู่นะครับประมาณ 50-60 ท่านประมาณนี้นะครับ 50-60 ท่าน เพราะว่า ผมทำคนเดียวนะครับ 50-60 ท่านก็คือทำคนเดียวมันจะรอ เดือนหนึ่งผมจะทำแค่ประมาณ15ท่านนะครับเดือนหนึ่งจะทำประมาณ15ท่านนะครับ ลูกค้าต้องรอ60ต้องรอหลังจากนี้ก็คือต้องรอ90วันหรือไม่งั้นก็เป็นปีหน้าเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพร้อมยิงหรือท้ายเปล่านะครับหรือว่าจะไม่หรือว่าจะเป็นรางเปล่าแล้วก็ต้องรอนะครับต้องรอจะรัดคิวไม่ได้นะครับผม อย่าลืมนะครับพี่ๆนะที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวพอผม ลงสีจริงถ้าผมลงสีจริงเสร็จนะครับ ลงสีจริงเสร็จผมจะ อัปเดต ให้พี่ๆนะได้ชมนะครับ อีกทีนึงแล้วก็เวลา ประกอบเสร็จไลฟ์เสร็จ ส่งงานเทสระบบอะไรเสร็จผมก็จะลงให้พี่ๆนะได้ชมกันอีกทีนึงนะครับ อย่าลืมนะครับพี่ๆนะอาจจะเห็นแต่ก่อนไม่มีโฆษณาแต่เดี๋ยวนี้มันจะมีโฆษณามาก็คือเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ก็คือยังไม่ได้หรอกแค่โฆษณามันมาลงเฉยๆเพราะว่าผมต้องรอ ไอ้รหัสมายืนยันอะไรอีกโอ้หลายอย่างนะครับ ก็เป็นถ้ามีโฆษณาพี่ๆนะก็ ดูโฆษณาให้ผมหน่อยนะครับฝากดูโฆษณาให้หน่อย <laughs> เพื่อเอามาไว้เป็นไว้ซื้ออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับมา เป็นกล้องวิดีโอเป็น เล็กๆน้อยๆเอามาไว้ตัดต่อนะครับตัดต่อคลิปวิดีโอเป็นนะครับ เผื่อให้พี่ๆนะได้ชมกันคลิปแบบสวยๆงามๆหน่อยนะครับ ว่าถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือผมความจำเครื่องมันเต็มนะครับตอนนี้มัน ถ่ายนานไม่ได้ถ่ายได้แค่10กว่านาทีหรือ20นาทีเต็มที่นะครับมันก็จะเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าลงสีจริงเดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิป ให้ลงชมเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมลงแต่อันซ้ำเดิมๆเก่าๆพี่ๆนะก็อาจจะเบื่อประมาณนี้ <laughs> ผมก็เลยไม่ลงอาจจะมีวันหนึ่ง2วัน หรือ3วันจะลงทีนึงประมาณนี้แล้วก็ อยากไปยิงปลาอยู่ครับพี่ๆนะแต่ มันติดที่ว่าลูกค้าเขาเร่งอยู่เนาะ แล้วก็ ไอ้บรรยากาศฟ้าฝนด้วยเนาะถ้าเราไม่รีบทำถ้าเกิดวันนี้ผมไม่ลงสี พรุ่งนี้มาฝนตกนี่โอ้งานงอกเลย <laughs> นะครับ ถ้าได้ลงรองพื้นไว้แบบนี้ก็โอเคแล้วเพราะว่ามันเป็นการชุบแข็ง นะมันเป็นการชุบแข็งไม้ไปในตัวนะครับถ้าเราลงแลกเกอร์นะครับ ลงแลกเกอร์หรือยูรีเทนนะครับถ้าเราลงแลกปุ๊บมันจะเป็นเท่ากับการชุบแข็งไม้ จากไม้อ่อนมันจะก็ ว่าแลกเกอร์ซึมเข้าไปนะมันจะแข็งนะครับไม้มันจะแข็งกว่าเดิม นะครับ คลิปนี้ก็ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ฝากพี่ๆนะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ